สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง My Sweet Mobster ตกหัวใจนายจอมโหดตอนที่ สิบเอ็ด เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกนางเอกก็พากันแต่งตัวแบบจัดเต็ม ขนเสื้อผ้าออกมาลองแทบจะหมดตู้ ก่อนพวกเขาจะลงไปด้านล่างเพื่อทานอาหารเช้า แถมโชว์หวานใส่กันจนพวกลูกน้องแปลกใจ ถึงแม้ทั้งสองคนจะพยายามเก็บอาการแบบสุดๆ แต่สุดท้ายในตอนที่ทุกคนกำลังหลับตา สวดภาวนาขอบคุณอาหาร พระเอกนางเอกดันแอบส่งตาหวานใส่กัน ทำท่าทำทางจีบกันไม่หยุด และฮงกีก็เป็นคนแรกที่สังเกตเห็น แต่เขานั้นก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป ทว่ามันก็ไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะพอทานอาหารเสร็จ พระเอกนางเอกก็ยังแอบมายืนจีบกันต่อ ล่ำลากันเป็นชั่วโมงก็ไม่เสร็จสักที ท้ายที่สุด แจซูก็ต้องขึ้นมาตามให้พระเอกไปทำงาน ต่อมาเมื่อมาถึงบริษัท พระเอกก็ได้มาค้นหาที่เดทโรแมนติกโรแมนติก แล้วก็เอาแต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียว แจซูกับดงฮีก็เลยมาแอบดูด้วยความแปลกใจ เพราะไม่เคยเห็นพระเอกเป็นแบบนี้มาก่อน ก่อนอิวยองจะเดินเข้าไป เพื่อนำเอกสารไปให้พระเอกเซ็น พร้อมแซวว่ามีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอครับ อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้มีคนรู้แน่ๆ จากนั้นพระเอกก็ได้ถามอิวยองว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า ถึงได้ออกมาจากบ้านคนเดียวตั้งแต่เช้า อิวยองจึงเล่าแบบสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมา พระเอกเลยแนะนำอิวยองเหมือนที่อิวยองเคยแนะนำเขา ซึ่งก็คือให้อิวยองบอกความรู้สึกตัวเองไปตามตรง ในขณะเดียวกัน ฮงกีก็ได้แวะมาที่ร้านทำผมของเพื่อนนางเอก และพบว่าเธอกำลังดูแลลูกชายของลูกค้าอยู่ เขาก็เลยเดินเข้าไปคุยเล่นกับเด็กคนนั้น เมื่อเพื่อนนางเอกสังเกตเห็นว่าฮงกีเข้ากับเด็กได้ดีมาก เธอจึงได้ถามถึงเพื่อนร่วมบ้านของเขาคนอื่นๆขึ้นมา ฮงกีบอกว่าทุกคนต่างก็รักเด็กกันหมด ยกเว้นอิวยอง ทำให้เพื่อนนางเอกสงสัยว่าทำไม ฮงกีจึงเดาว่าอาจจะเป็นเพราะอิวยองไม่เคยมีครอบครัว เขาก็เลยไม่อยากสร้างความสัมพันธ์กับใคร และไม่อยากมีครอบครัว เพราะเขาเกลียดการผูกมัด และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ดังนั้นในเวลาต่อมา เมื่ออิวยองมาสารภาพความในใจกับเพื่อนนางเอก เธอก็เลยตัดสินใจปฏิเสธเขาไป โดยโกหกว่าเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว ด้านพระเอก หลังจากรู้ว่านางเอกไปซื้อของเล่นที่ห้าง เพื่อใช้ในการถ่ายคลิปลงช่องใหม่ของตัวเอง เขาก็เลยโผล่ไปที่นั่นเพื่อเซอร์ไพรส์เธอ ก่อนทั้งสองคนจะเดินซื้อของเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ทันใดนั้นเอง ไฟในห้างกลับดับลง ทำให้เด็กๆรู้สึกหวาดกลัว พระเอกจึงได้ขึ้นไปบนเวที เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเด็กๆ ด้วยการเล่นหุ่นเงา และนั่นก็ทำให้นางเอกหวนคิดถึงฮยอนอู เพื่อนในวัยเด็กของเธออีกครั้ง เพราะเขาคนนั้นก็เคยใช้วิธีนี้ ในการทำให้เธอสงบลงเช่นกัน ต่อมาระหว่างเดินทางกลับบ้าน นางเอกก็ได้เล่าให้พระเอกฟังเกี่ยวกับเพื่อนในวัยเด็กของเธอ พร้อมบอกว่าเขาคนนั้นก็คือสาเหตุที่ทำให้เธออยากสร้างความสนุกให้กับเด็กๆ เพราะเธอหวังว่าเธอจะสามารถช่วยปลอบโยนเด็กๆที่โดดเดี่ยวได้ เหมือนกับที่พี่ฮยอนอูเคยช่วยให้เธอผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ พระเอกจึงพูดขึ้นมาว่าคนคนนั้นก็คงรู้สึกแบบเดียวกับเธอ ความทรงจำที่เขามีร่วมกับคุณ จะทำให้เขาเข้มแข็ง และช่วยให้เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้เช่นกัน วันรุ่งขึ้น นางเอกก็เริ่มถ่ายทำคอนเทนต์ และได้อัพคลิปแรกลงไปในช่องของเธอ ทว่าแม้พระเอกจะเป็นคนแรกที่ดูคลิป แต่คนแรกที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ดันเป็นอัยการฮยอนอูซะได้ และแม้ว่าฮยอนอูจะใช้นามแฝง นางเอกก็เดาได้อยู่ดีว่าเป็นเขา เธอจึงได้ตอบกลับแทบจะทันที ซึ่งเธอก็ได้กล่าวขอบคุณที่เขาให้กำลังใจเธอมาตลอด แต่นั่นกลับทำให้พระเอกหัวเสียขึ้นมา จนนำไปสู่สงครามคอมเมนต์ ระหว่างแอคเคาท์ความยุติธรรม และจักรพรรดิเพนกวิน ที่พากันแข่งกันกล่าวชมนางเอก ด้านเยนา ตอนนี้ก็ได้กลับมาถ่ายโฆษณาให้กับบริษัทของพระเอกแล้ว และหลังจากถ่ายงานเสร็จ เธอก็ได้ชวนทุกคนไปทานข้าวด้วยกัน เพราะต้องการใช้เวลากับพระเอกให้มากขึ้น ก่อนพวกเขาจะเดินออกมาเจอนางเอกหน้าบริษัทพอดี เยนาจึงได้ชวนนางเอกไปด้วย ทว่าพระเอกกลับเอาแต่ยืนแข็งทื่อ ไม่พูดอะไรกับนางเอกสักคำ เพราะน้อยที่เธอตอบคอมเมนต์ฮยอนอู ในเวลาไม่ถึงนาที แต่กลับตอบคอมเมนต์เขา หลังจากที่ผ่านไปแล้วตั้ง สี่สิบสาม นาที แถมตอบฮยอนอูยาวกว่าเขาด้วย ต่อมาเมื่อเยนาสังเกตเห็นว่าพระเอกเอาแต่สนใจนางเอก มันก็ทำให้เธอหงุดหงิด เธอจึงพยายามพูดเหน็บแนมเกี่ยวกับช่องใหม่ของนางเอก ทว่าพระเอกก็พูดปกป้องนางเอกทันที ก่อนนางเอกกับเยนาจะบังเอิญเจอกันในห้องน้ำ เยนาได้พูดออกมาอย่างชัดเจน ว่าเธอนั้นชอบพระเอก และชอบมาตั้งแต่เขาช่วยเธอเมื่อแปดปีก่อนแล้ว ในขณะที่นางเอกรู้จักพระเอกมาแค่สามเดือนเท่านั้น ถึงอย่างนั้นนางเอกก็ไม่คิดที่จะยอมให้กับเยนา บอกว่าเธอนั้นไม่ได้อิจฉาเลยสักนิด ที่เยนาได้ทำงานกับพระเอก เพราะเธอเองก็รู้ว่าเยนามีความสามารถ อีกทั้งนางเอกก็มีความสุขมากกว่า ที่เธอนั้นได้สนับสนุนพระเอก เพราะเธอเองก็ชอบพระเอกมากเช่นกัน วันรุ่งขึ้น อิวยองก็ได้มารายงานพระเอก ว่าในวันนั้นมีชายน่าสงสัยมาแอบถ่ายรูปแถวบ้านพวกเขาจริงๆ และคนคนนั้นก็ได้จากไปทันที หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จ ทำให้พระเอกรู้สึกเป็นห่วงนางเอกมาก เขาก็เลยบอกให้ดงฮีออกไปซื้อของเป็นเพื่อนนางเอก เพราะไม่วางใจให้เธอไปคนเดียว ต่อมานางเอกก็ได้พาดงฮีแวะที่ร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง ทว่าดงฮีกลับมีท่าทางเหมือนไม่อยากเข้าไปอย่างเห็นได้ชัด แต่สุดท้ายเขาก็ได้เดินตามนางเอกเข้าไป ก่อนทั้งสองคนจะได้พบเข้ากับฮยอนอูโดยบังเอิญ แถมฮยอนอูยังลืมตัว เผลอเรียกชื่อดงฮีด้วยความสนิทสนมอีกด้วย ทำให้นางเอกแปลกใจเมื่อรู้ว่าทั้งสองคนรู้จักกัน ฮยอนอูจึงบอกว่าเขารู้จักร้านนี้ก็เพราะดงฮี แต่ในตอนที่ดงฮีขอตัวไปเข้าห้องน้ำนั้น จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาทำร้ายเขา เพราะโกรธแค้นเรื่องน้องสาว ดงฮีจึงรีบสลัดชายคนนั้นออกแล้วหนีไป ก่อนจะมายืนนิ่งด้วยความตื่นตระหนก นึกถึงภาพเด็กสาวคนหนึ่งที่นอนจมกองเลือด ขณะเดียวกัน นางเอกกับฮยอนอู ก็พากันตามหาดงฮีไปทั่วด้วยความเป็นห่วง แต่เมื่อหาไม่พบ ฮยอนอูก็เลยตัดสินใจ ขับรถไปส่งนางเอกที่บ้านพระเอก ทำให้พวกเขาได้พบเข้ากับดงฮีที่นั่งอยู่ที่บันได ดงฮีก็เลยแสร้งทำเป็นว่าไม่เป็นอะไร และอ้างว่าเขาไปหาเพื่อนมา ไม่นานแจซูก็เดินมาพบพวกเขา และได้เชิญฮยอนอูเข้าไปในบ้าน เพราะคิดว่าฮยอนอูเป็นกิ๊กนางเอก แต่สุดท้ายก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าเขานั้นเป็นอัยการ ทว่าในตอนที่ฮยอนอูกำลังจะกลับ พระเอกดันเดินมาเจอเข้าพอดี เป็นเหตุให้เกิดสงครามคำพูดอีกครั้ง ทั้งสองคนเอาแต่ตึงใส่กัน สรรหาคำพูดมาตอบโต้กันแบบรัวๆ และก่อนที่ฮยอนอูจะจากไป เขาก็ได้บอกกับพระเอกว่าเขานั้นยังไม่ยอมแพ้เรื่องนางเอก และเขาจะพาเธอออกจากบ้านหลังนี้ทันที หากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ในทางกลับกัน ยูยองก็ได้ไปปรากฏตัวที่บ้านเพื่อนนางเอกในสภาพเมาแอ พร้อมกับของกินและอาหารเสริมมากมาย เขาได้สารภาพกับเพื่อนนางเอกว่าเขาชอบเธอมาก และสงสัยว่าเธอไม่ชอบเขาแล้วจริงๆหรอ เขาได้เดินเข้าไปจับมือเธอ และเอนเข้าไปใกล้ๆราวกับจะจูบ แต่สุดท้ายก็พลอยหลับไปบนไหล่ของเธอ ก่อนที่พ่อเธอจะเดินมาเจอพวกเขาเข้า เช้าวันรุ่งขึ้น ก่อนที่ทุกคนจะออกไปทำงาน นางเอกก็ได้มอบขนมให้กับทุกคน จากนั้นพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าหากเธอทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปรับ พร้อมกำชับว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นให้รีบโทรหาเขาทันที ต่อมาเมื่อมาถึงบริษัท พระเอกก็ได้ถามดงฮีว่าเขารู้จักฮยอนอูได้ยังไง ดงฮีจึงบอกว่าฮยอนอูเคยช่วยเขาไว้ ฝั่งนางเอกก็ได้มาทำงานพาร์ทไทม์แจกขนม แต่จู่ๆหัวหน้าแก๊งแมวเหมียวกลับโผล่ไปหาเธอที่นั่น พร้อมกับลูกโป่งแมวดำในมือ เขาได้เดินเข้าไปใกล้นางเอกทีละน้อย และพยายามจะยื่นลูกโป่งให้เธอ ทันใดนั้น พระเอกก็โผล่มาจับแขนเขาไว้ ก่อนจะใช้อีกมือนึงจับไปที่คอของเขา แล้วผลักเขาออกไปให้ห่างจากนางเอกด้วยความโกรธ ทำให้นางเอกตกใจมาก เพราะเธอไม่เคยเห็นพระเอกโมโหขนาดนี้มาก่อน และตอนที่ สิบเอ็ด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ